จังหวัดยโสธรนะครับ โดยนายสัญชัยพัฒนวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนายสานิตปรากฏมาก ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ร่วมกันลงพื้นที่สำรวจศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานสองแห่งที่สำคัญในอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้แก่แหล่งโบราณสถานดงเมืองเตย และแหล่งโบราณสถานกู่บ้านงิ้วนะครับ เพื่อรวบรวมข้อมูลและวางแนวทางผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งใหม่ของจังหวัดสร้างรายได้สู่ชุมชน โดยจุดแรกนะครับคือแหล่งโบราณสถานดงเมืองเตย ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลสงเปลือย อำเภอคำเขื่อนแก้ว ซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังแหล่งโบราณสถานกู่บ้านงิ้ว ตำบลกู่จาน และเข้ากราบนมัสการพระธาตุกู่จานที่วัดกู่จาน ตำบลกู่จาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง
ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านก็บอกนะคะว่าจังหวัดยโสธรมีมรดกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ล้ำค่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อสำรวจศักยภาพของโบราณสถานดงเมืองเตยและกู่บ้านงิ้วเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นกระจายรายได้สู่ชุมชนและสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวจังหวัดยโสธรนั่นเองค่ะทั้งนี้การสำรวจดังกล่าวนะคะเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธรจะได้นำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้ให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางเพื่อเผยแพร่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งดีๆในจังหวัดยโสธรดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเยี่ยมชมจังหวัดยโสธรมาก